การปฏิบัติการยกขอนไม้ ล้ม เอาไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ในดอนป่าเปื่อยของร้านเหลาดมทรัพย์สีช่องใหม่ของเจ๊ติ๋มเกียรติจรัญครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงอนุโมทนา เช้าวันนี้ครับตอนเช้านะครับ ปฏิบัติเริ่มปฏิบัติการแล้วครับเริ่มปฏิบัติการแล้วครับ ยกขอนไม้ก็จะเป็นดอนป่าเปื่อยวันนี้ครับ เริ่มปฏิบัติการเริ่มชั่งน้ำหนักแล้วครับเริ่มชั่งน้ำหนักแล้วครับ เริ่มชั่งน้ำหนักแล้วครับ นี่คือการปฏิบัติการตอนที่หนึ่งครับ การปฏิบัติการยกขอนไม้ขนาดใหญ่ น้ำหนักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโล เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ เริ่มปฏิบัติการ เริ่มปฏิบัติการข้างบนก็ติดกิ่งไม้ครับด้วยความยุ่งยากลำบากหลายขั้นตอน วางวางใหม่ครับวางใหม่ ไทโขงวันนี้นำเสนอครับไทโขงวันนี้นำเสนอการยก ขอนไม้ปฏิบัติการไม้ล้ม ออกจากดอนป่าเปื่อยครับเอาไปใช้ประโยชน์ ให้อย่างเต็มที่ ตอนนี้จะไปวางที่ศาลตายายครับ ตอนนี้จะไปวางที่ศาลตายาย เริ่มปฏิบัติการแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าไม้ยี่ห้ออันใดหนอ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เริ่มปฏิบัติการ เริ่มปฏิบัติการครับ ความลำบากอยู่ที่การติดกิ่งไม้ครับ รักษากิ่งไม้ที่ข้างบนไว้ ให้มันหัก การปฏิบัติการครับการปฏิบัติการของ เราดมทรัพย์ เป็นความศรัทธาครับ กำลังจะยกขึ้น บนรถครับเพื่อจะนำไปวางที่จุดพิกัดที่เราต้องการ การยกขอนไม้การยกขอนไม้ หนักมากครับหนักมาก หนักมากครับนี่คือความชำนาญของผู้ควบคุมเครนครับ ความชำนาญการควบคุมเครน เครนคันนี้ยกได้ประมาณห้าตันครับตามพิกัดแต่ไม้เราประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยกิโล ตันครึ่ง ไม่ทราบว่ายี่ห้อใด เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายี่ห้ออันใดหนอ เริ่มยกขึ้นมาสูงแล้วครับ กำลังจะยกขึ้นรถครับ กำลังจะยกขึ้นรถความยาวของไม้หกเมตรหกสิบเซนครับ ความยาวของไม้หกเมตรหกสิบเซนน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยกิโลครับ ห้าร้อยกิโล เครนเริ่มปฏิบัติการครับ ความยุ่งยากความยุ่งยาก ยุ่งยากมากๆครับ ต้องขอขอบคุณร้านเหลาอุดมทรัพย์ ร้านจำหน่ายขายวัสดุก่อสร้างอำเภอศรีเชียงใหม่เจ๊ติ๋มเสียจรัญกองอุดมครับ ผู้อนุเคราะห์ เมตตากับดอนป่าเปือยด้วยดีเสมอมา ขอให้เจริญร่ำรวยโชคหมานตลอดไป เป็นเศรษฐีประจำอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ถือว่าเป็นการทำบุญกองใหญ่กับดอนป่าเปือย บ้านหม้อศรีเชียงใหม่หนองคายแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคาย สั่งพนักงานทีมงานมาตั้งแต่เช้าเลยครับ ต้นนี้ได้ทั้งหมด สองขอนใหญ่ สองขอนเล็ก ได้แล้วครับถือว่า นี่คือขอนที่หนึ่งครับ ไทโขงวันนี้รายงานขอนที่หนึ่ง ดูขอนที่สองต่อไปครับ